มา รับเข้า1ใบครับผม Simpson Bandit นะครับ แต่เราไม่แน่ใจว่าใช่ Ghost ไหมจำไม่ได้นะครับ Simpson นะครับ ข้อควรระวังของ Simpson ก็คือนี่แหละครับ ตรงนี้แหละครับ คือมันจะชอบแหว่งนะครับ โอเค ใบนี้เข้ามาทำ ceramic coating ครับ เดี๋ยวเรา ceramic coating แต่ว่าเราหมวกใบนี้เป็นหมวกใหม่นะครับ เป็นหมวกที่ใช้งานมาแค่1สัปดาห์ แต่ว่าอาจจะใช้เยอะแหละนะครับ ก็น้ำดีดขึ้นมาจ้ะไม่เป็นไร ดำของ Simpson ผมไม่แน่ใจว่าจุกจิกไหมนะครับ เพราะ Simpson ดำล้วนผมไม่เคยทำ ผมเคยทำแต่ ตัว Simpson ที่เป็นคาร์บอนนะครับ แล้วก็ เรโทรเคยทำนะครับ ตัวที่มันจะเป็นสกรูหน่อยๆนะครับ โอเค ใบนี้ทำความสะอาดแค่ฉีดเช็ดครับ แต่ไม่ต้อง ล้างนะครับ เสร็จแล้วนะครับ พี่เจ้าของก็บอกว่าโอเคทำความสะอาดบลูทูธแล้วติดให้ด้วยได้สิครับ โอเค นวม Simpson ใช่ไหม เท่ากับว่านวมจะต้องถูกถอดอยู่แล้วใช่ไหม เพราะฉะนั้นตอน doff ครับ เออว่ะ doff จะ doff ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยวก่อน ถ้าเคยใช้งานแล้วรื้อได้ไหม รื้อนวมออกมาได้ไหมจะได้สะอาดสะอาดแล้วก็ตรงนี้ต้อง doff เอาเพื่อไม่ให้โดนยาขัด ขอบยางต้องใช้กาวเบอร์เล็ก doff นะครับโหไม่ธรรมดาเลย โอเคจ้ะมาเริ่มรื้อก่อนนะครับ Simpson รื้อไม่ยาก ไม่ยากไหมโอเค โอเค หมวกเคยใช้งานแล้วเนาะขออนุญาตถอดนี่ด้วยได้ไหมอ่ะกลไกเนี่ย โอเค doff ดีกว่าเพราะว่าถอดก็ไม่จบครับเพราะด้านล่างก็จะมีอีกแผ่นหนึ่งเหมือนกันนะครับตอนแรกกะว่าถอดแล้วจะจบแต่ไม่ใช่โอเค ตัวเป๊ก อ่ะมาต่อโทษทีครับขออนุญาตไม่ได้ใส่ถุงมือนะครับเราต้องการรู้ touching ของ Simpson นะครับ Simpson ไม่ได้เป็นหมวกที่ทำง่ายครับแต่ก็ไม่ได้ยากจนทำไม่ได้นะครับ ทุกอย่างมันต้องได้แล้วก็ต้องเป็นไปได้ถึงจะทำได้นะครับไม่งงเนาะโอเค เป๊กมีทั้งหมดฝั่งละ3ตัวนะครับเหมือนที่เราเคยรื้อนะครับใบของ Simpson เราเคยรื้อยันโฟมเลยนะครับ แซบมานวม Simpson ประมาณนี้ครับประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ครับ โอเคไหนๆก็ไหนๆแล้วเนาะเพราะว่าต้องใส่บลูทูธด้วยเนาะชุดนี้คือต้องถอดอยู่แล้วใช่ไหมครับโอเคขออนุญาตนะครับขออนุญาตนะครับ โฟมด้วยไหมโฟมด้วยไหม เห็นแล้วมันหมั่นเคี้ยวนะครับ ผมบอกแล้วเนี่ยการถอดใส่นวมเนาะการถอดใส่นวม ทัชชิ่งของเขานะครับตรงนี้เรายกออกหน่อยนึงก็ออกแล้วนะครับจริงๆจริงๆเขาออกแบบมานะครับให้ดึงได้เลยนะครับเป็นปลั๊กเฉยๆระหว่างบนล่างนะครับแต่ก็ครับโอเคจะออกแล้วนะครับ นิดนึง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 โอเคครับ จ้ะเอาอีกไหมเอาอีกไหมได้ทั้งใบเลยนะซิมสันน่ะโอเคตัวนี้ ปอกสายไม่ต้องดีกว่าปอกสายไม่ต้องไม่ยุ่งไม่ยุ่งเห็นไหมมันใหม่ฮะคือน้องก็มาแบบใหม่ๆเนาะ โอเค จ้ะ อือฮึ อือฮึ โอเคจ้ะ ไม่จะให้เลี่ยมนะขออีกอย่างแล้วกัน ขออนุญาตนะครับ
ของนั้นอีกแล้ว คนของนั้น
คนที่ไหนห้องนู้นเหรอ
ห้องอยู่
คนก็ไม่ก่อนพี่แมงอยู่ไม่เป็นไรมือขวาไอ้ท็อปเขาอยู่อยู่แล้วแหละไม่ต้องไปเป็นห่วงเขา โอเค วันนี้โต๊ะทำงานเรารกหน่อยนะต้องขออภัยนะงานมันมีค้างๆอยู่หลายตัวแต่ว่าใบนี้ต้องการรื้อล้างรื้อดาร์ฟก่อนเพราะว่าพรุ่งนี้จะได้ลงงานขัดเลยพรุ่งนี้เรามีงานขัดรออีก2ใบนะครับแต่มันจะมีอยู่ใบหนึ่งที่เป็นโชเอะเรโทนี่แหละเราอะคาดว่าเขาน่าจะขัดอะไรมากไม่ได้ โอ้ยยาขอโทษขอโทษสปริงห้ามหลุดนะลูกนะโอเคใช่ที่เราต้องยกชิ้นนี้ขึ้นเพราะอย่างนี้ ฝั่งนี้คุณเห็นไหมว่าฝั่งนี้มันยังไม่เลี่ยมเนาะเพราะฉะนั้นครับก็ยกออกแล้วกันนะครับดีกว่าโอเคจ้ะถอดอีกข้างดาบแล้วก็เดี๋ยวก่อนถอดอีกข้างยัง ทำให้เห็นดีกว่า เพราะว่าการทำความสะอาดหมวกกันน็อกที่เป็นมือหนึ่งนะครับ ไม่ต้องไปตะบี้ตะบันทำอะไรเขาเยอะแยะเราแค่ ทำความสะอาดโดยการที่ฉีดเช็ดจะเหมาะที่สุดนะครับเคลียร์โค้ดของเขานะครับจำเป็นที่จะต้อง ทำให้เขาใสที่สุดนะครับและยิ่งเป็นสีดำด้วยนะครับ ลูกพี่ผมขอผ้าเช็ดหมวกทีครับ แล้วเราก็ไม่อยากขยี้เขาเยอะเห็นไหม ถึงนี่ครับโอเคขอบคุณครับ อือฮึ โอเคอุ้ย ประมาณนี้นะครับ จัดให้กริปบอกเลยผิวสัมผัสตอนนี้ไม่ได้เลยนะครับ Simpson ต้องระวังจุดนี้อย่างมากนะครับ คือเราอะเคยเห็นที่เขามีแผลมาในจุดนี้นะครับ แล้วก็ในจุดพวกเหลี่ยมๆต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นแบรนด์ Simpson Shoei หรือแบรนด์อะไรก็แล้วแต่ที่มีความเป็นเหลี่ยม MT ก็แล้วแต่นะครับ ที่ไม่ใช่อะไรอ่ะ ก็จะมีความมีเหลี่ยมมีร่องลึกนะครับ จุดพวกนี้ต้องระวังและจุดนี้อีกนะครับ Ghost เนี่ยตัวดีเลยนะครับ จากหมวกนี้เป็น Asia Spec ครับ ก็จะใบใหญ่หน่อย แต่ก็ได้แล้วนะครับ เจ้าของชื่อพี่โจ้ครับ ขี่ฮาร์เลย์นะครับ Softail โอเคจ้ะงั้น <coughs> ดับแล้วเดี๋ยวค่อยๆ calibrate กันครับผม พามาดูตรงนี้นะครับ อันนี้เรายังไม่ได้ขัดยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะจุดนี้นะอ่ะมาดูตรงนี้อีกนิดนึง โอเค มีความฝ้าค่อนข้างเยอะนะครับ มันเกิดจากโฮโลแกรม เกิดจาก swirl ต่างๆนะครับ และการลบรอยของเขานะครับ มันดูสเกลมันดิ มัน ใบยังใหญ่กว่าเลย ใบยังกว้างกว่าเลย ทำไม่ง่ายนะ Simpson Ghost เนี่ยนะครับ ค่อยๆ calibrate ก่อนนะครับ แต่เมื่อกี้ก็ลองทำดูหน่อยหนึ่งแล้วเราก็เห็นแหละอ่ะประมาณนี้ อ่ะช่วงประมาณนี้นะครับ มันต้องใช้แบบว่าการขัดแบบเป็นลูกผสมเลยอะครับ ทุกอย่างไม่ได้ตายตัวครับ มันจำเป็นที่ต้อง calibrate ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะเดี๋ยวเราจะเริ่มปรับตรงนี้ก่อนครับผม โอเค มา ไม่ง่ายนะครับ แล้วก็ไม่ยากจนเกินไปสำหรับ Simpson Bandit ครับ เพราะด้วยความที่ตัวเขาเองครับ มีเหลี่ยมร่องลึกนะครับ หลาย ๆ จุดนะครับ มีความคมอยู่แล้วนะครับ แต่จบแล้วก็ให้ค่าได้ประมาณนี้นะครับ Simpson Bandit ใบนี้เข้ามาทำโปรแกรม ceramic coating ครับ แล้วก็ติดตั้งบลูทูธนะครับ กลับไปนะครับ โอเคจ้ะ นี้ ร่องพวกนี้นะเราเอาหมดเลยนะครับ หน้านี้ครับเป็นหน้าที่แบบ เป็นหน้าโชว์ และเป็นหน้าที่ต้องระวังมากๆนะครับ จ้ะ Simpson เนาะ สวยครับ เป็นหมวกที่สวยนะครับ Simpson จะมีความจุกจิก หน่อยหนึ่งนะครับ ก็จะมีในเรื่องของ glass บ้างครับ ในเรื่องของ ช่องลมบ้างครับ ก็จะมีความจุกจิก แล้วก็เรื่องของสีครับ ก็จะมีอยู่แล้วนะครับ ก็ดูความฉ่ำเขาดิ ฉ่ำขนาดนี้ครับลูกพี่นะครับ ไม่จุกจิกทนไหวเหรอนะครับ สวยจริงนะครับ ยอมรับว่าเป็นหมวกที่ กี่ปีกี่ปี Simpson ก็สวยอยู่อย่างนี้นะครับ เป็นหมวกที่ออกแบบมา 1 ครั้งนะครับ แต่สามารถจะใช้โมเดลเดียวหรือหน้าตาเป็น ghost แบบนี้เราเรียกว่า ghost character เขามันคือมาจากสกูนะครับ Simpson เป็นสกูที่เรา school ที่เรารู้จักกันก็คือ old school นะครับ ประมาณนี้คุณดูแล้วกันนะครับ Simpson มันเป็นหมวกแบรนด์ดึกดำบรรพ์นะครับ แล้วก็เป็นหมวกที่ไม่เคยเปลี่ยนรูปทรงนะครับ ก็อยู่อย่างเงี้ย จะ flip up ก็ flip up ไปดินะครับ จะสปอร์ต จะ naked จะอะไรก็แล้วแต่ก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ มีความขลังในตัว Simpson นะครับ เป็นแบรนด์ที่โด่งดัง มากๆในฝั่งยุโรปนะครับ แล้วก็ยังโด่งดังอยู่ ชื่อเขาไม่เคยมีหายไปจากวงการครับ เขาอยู่อย่างนี้มาคู่กับ เรโทร อยู่กับ Triumph อยู่กับ Indian อยู่กับ Harley-Davidson นะครับ แล้วก็ไปอีกหลายๆหลาย ๆ ประเภทของรถนะครับ เขาก็จะอยู่อย่างเงี้ยนะครับ Simpson ก็คือ Simpson วันยังค่ำครับ เรายังให้ค่าให้ความสำคัญเขาได้อยู่ตลอด เพราะว่าคนที่ขี่คาเฟ่ครับ character ที่อยู่บนรถก็จะเป็น Simpson นี่แหละนะครับ จะไม่ค่อยอะไรแบบ มากมายนะครับ แล้วก็หลาย ๆ แบรนด์ครับที่พยายามทำหน้าตาคล้าย Simpson นะครับ แต่ Simpson ก็คือ Simpson ครับคำเดิมครับ มันคือ Simpson นะครับ หมวกสวยนะครับ และใบนี้จบสวยมากๆนะครับ ceramic coat นะครับ เซ็ตตัวดีเรียบร้อยนะครับ ดูสิ firm นะครับ firm ไม่ย้วยไม่เยิ้มนะครับ นี่แหละ นี่แหละงานของเรานะครับ clear coat มีความใสและรักษา clear coat ให้กับลูกค้าให้มากที่สุด เราจะไม่ไร้สาระกับการที่ตะบี้ตะบันขัดให้ใสไม่ใช่ครับ การทำที่พอดีนะครับ มันจะเป็นการทำทุกอย่างมันต้องพอดีนะครับ มันถึงให้ค่าได้แบบนี้นะครับ โฮโลแกรม swirl อะไรที่มาจากโรงงานหรือร้านหรืออะไรก็แล้วแต่หรือจากการขนส่งนะครับ เราเคลียร์เกลี้ยงเรียบร้อยนะครับ จ้ะ โอเค งั้นเจ้า Simpson Bandit แล้วก็ไม่แน่ใจว่า Bandit Ghost หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะ ต้องขออภัยด้วยนะ คือผมขอเรียกว่าเขา Bandit แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมจำได้เท่านั้นต้องขออภัยในเรื่องของข้อมูลด้วยนะ Simpson Bandit ใบนี้ผมขออนุญาตปิดจอไว้เพียงเท่านี้ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดหัวใจเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ